นะครับก็กลับเข้าสู่ MATCHกระชับมิตรกันต่อนะสำหรับ MATCHกระชับมิตรในรอบนี้เรามีกติกาพิเศษมอบให้กับคุณทาลีแต่เพียงผู้เดียว โดย ถ้าเขาสามารถนำมีดมาเหลาผมได้ในเกมนี้ ผมจะรับเขาเข้าแข่งทันที มี102ของครบใช่ไหมครับ พิมพ์บอกในเกมผมด้วย tier 3ด้วยนะ ด
ครับ
ี
Oh yeah
เราก็แค่ไม่พลาดแค่นั้นเอง ทาลีลูกไปก่อนเลยนะครับจังหวะนี้
บ้าจริงนะ อู้ โอ้ yeah อุ้ยทาลีอยู่ซ้าย
โอ้ยเจอทาลีเหมือนกัน
ทาลีอยู่กลาง <laughs>
เราไม่ปล่อยให้ทาลีโอ้ยสเต็ปดีนะฮะมีมุมนี้ด้วยไม่ธรรมดา
ว้าวว้าว
ไปไปไปดันไปดันไป
โอ้ย เจ็บแค้นครึ่งโกโทษทันใหญ่ <laughs> ฉันทำอะไรให้เธอกุนอ้าวโอ้
ตายพร้อมกันจับมือไว้แล้วตายด้วยกัน เฮ้ยตายพร้อมกันเลยว่ะ แม่
อืมอร่อย
กินอะไร มีไก่ไหมจ๊ะข้าวผัดไก่นะจ๊ะ
ข้าวผัด ไม่มี
ทำไมไม่ใส่ไก่นะจ๊ะ โอ้ยทาลีเกือบไปแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้ย
โอ้โหระเบิด อืมอะไรเนี่ย15แล้วนะ
ทาลีผมจะไม่แอบอยู่ที่บ้านนะผมจะวิ่งไปยิงเรื่อยๆนะ แต่ผมก็จะไม่อ่อยให้คุณเช่นกัน แต่ขอแค่ตัวเดียวเท่านั้น
ว้าวเจอชาลีพอดี
ไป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  วอนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านปาระเบิดกันด้วย
ว้าว
ว้าว ว้าว ว้าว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 
ว้าว
ชาลี มุมของคุณยังใช้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
โอ้โห โดนหลอกอ่ะ
โดนอะไรหลอก อ๋อทารีที่มันจะกระโดดลงใช่ไหมแต่มันไม่ลงใช่ไหม
อืม
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่ประทับใจเล็กน้อยประทับใจเล็กน้อย
<laughs> โอ้ว้าว
อู้แม่มึงเอ้ยระเบิด้
โอ
ไม่ได้แล้วทารีมาแล้วหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยทารีอยู่ข้างบน เลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งโอ้ย ตัดสินใจเก็บคิวก่อนนะฮะ
โอ้เกมนี้ช่างสูสียิ่งนักอ่ะ
วิธีดูง่ายๆผมแต่งชุดบอลนะจ๊ะ
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้ยมาแล้วนั่นไง ชูวิทย์ เพราะชูวิทย์คือชูวิทย์
<laughs> ไม่ใช่ละ
เพลงเก่ามาก ไม่เชิงเก่าหรอก
หน้ากากหลุดวะ
อาลี ทาลีทาลีจ๋า
ว้าวว้าวว้าวระเบิด
บับ อย่าหน้ามืดตามัว ดูเกมให้ดีก่อนเข้ามาฟัน skill อ่านชื่อต้องดีด้วยอ่านชื่อถูกแต่ฟันไม่โดนฟันผิดตัวก็เท่านั้น วิ่งเข้ามาอ่านชื่อฟันผิดคนก็เท่านั้น
โอ้ my god
เจอกันข้างบนเลยดีกว่าทาลี
อะไรอยู่กลาง
ได้ไม่ใช่ปัญหาแหวก
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
บับ
อ้าวมันเดินเข้ากำแพงทำไมวะ
เอาฟันจังหวะนี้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  เรียบร้อยนะฮะเป็นทีมแดงที่ทำได้นะฮะ อะไรอีก40ตัว เกมจะจบแล้วนะครับคุณทอรี ผมก็วิ่งไปแจกเยอะเกินแล้วนะเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ว้าว ว้าวสุดหมดว้าว <laughs> เลือดเหลือน้อยมาก
<laughs>
เฮ้ยขึ้นบ้านไปแล้วขึ้นไปแล้ว
แอบเลยนะจ๊ะ
ไม่ใช่ขึ้นบ้านนี่ขึ้นบน ว้าวอยู่นี่เอ้ย <laughs>
ตอนนี้ตายตลอดเลยเราไม่มีดวงได้เจอกันเลยนะ โอ้โห Oh my god
โอ้ยยิงตั้งนานโดนลัด พระเจ้า
เฮ้ยทาลีตายอีกแล้ว ทาลีตายอีกแล้ว โอ้ยรอบนี้อย่าดีใจเลยผมแจกผมวิ่งไปตายผมวิ่งไปตายเนี่ยวิ่งไปให้ทาลีมันเข้ามาฟันเนี่ย มันไม่มาสักที
นี่ไงตายไปก่อนละ องครักษ์มาเยอะอู้ระเบิด
<laughs> นั่งแม่ง ทาลีอยู่ไหนจ๊ะเจอกันข้างบนนะจ๊ะ เจอกันข้างบนนะจ๊ะทาลีจ๊ะ เราอยู่ข้างบนนะจ๊ะทาลีจ๊ะ ว้าว
ตายอะ
โอ้ยเกือบ ทาลีไม่ได้อีกแล้วนะทาลี เอาเชื่อ อุตรา
โอ้ยยิงได้พอดี
โอเคครับ ดีสกอร์มาครับไม่ติดลบพอ
ฮาลี
โอเคเจอกันห้องหน้า ทาลีขอให้คุณโชคดีเจอกันรอบหน้า รอบนี้ผม request ด่านนี้ เซิร์ฟ95ห้อง2ฟัง password ให้ดีๆเซิร์ฟ95ห้อง2
กดผิด
เซิร์ฟ95ห้อง2 password 5220เอ้าที่อย่างนี้บอกไม่มีตุกติกกับช้ากัน ไม่เข้าใจ เอ้ยไม่ได้ลุกเล่นนี่5220จบแล้ว <laughs> ไม่ได้ลุกเล่นปกติเลย5220 <laughs> บ้าจริง
เป็นหลอกไว้เยอะไงเป็นหลอกไว้เยอะ
คิดเยอะคิดเยอะ5220กำลังคำนวณประมวลผลอยู่เอ๊ยยังไงดีวะ5220มีเลขอะไรมันพลิกแพงได้ไหมอะไรอย่างงี้ เดมมี่
ฮะ
แบบนี้ต้องแบบนี้กดยังนี่ไม่กดยังกดเลยทุกคนกดเลย
ก็ละ
แชร์
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวกดแท็บเจ้าก็จะรู้เอง
Yes sir.
แตกค่ะ ฟินเบย เฟลยจูงกระบิน โอ้ยดีไม่โดนนี่หว่าโดนนี่โดนนี่ใช่ไหม
โอ้ my god ไม่โดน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 เลย
เอ้ยเราป่ามีดเข้าตัวไปแล้วนี่มันขึ้นเป็นไอ้วงกลมๆ
ผ่านไม่ถึงไม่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  ไม่โดนไม่โดนเฉียวไป
ดูในคลิปได้ดูในคลิปได้เดี๋ยวไปดูในคลิปได้โดนจริงๆ
อ้าว เดี๋ยวแคปให้ดูแม้ว่าเหลือเลือด132
เอ้ยแต่ในคลิปมันโดนน่ะในคลิปมันเป็นวงๆอ่ะ
ไม่โดนเป็นผ่านหน้าไป
เอ้ย เร็วเร็วเร็วเกมนี้รีบจบเร็ว
อ้าวอ้าวจะฟันดีซะงั้นน่ะ
โอ้
หายากค่ะหายาก
I want you ดิมี่ตัวละครปกติครับแล้วก็หน้ากากสีขาวอาร์คารีนาครับสีแดงผมจำได้
เอเลี่ยนสีขาว อากาลิน่าสีดำดำลายแดง
โอ้เต็มเต็ม้โดนทุกเม็ดเสียงเจือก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 โดนทุกเม็ด
โอ ย โอ้โห
โอ้ยอยู่มุมนี้แหละ
โดนคิดเฟิร์ส
โอ้ยหนัก หนักหน่วง โอ้ my god ห้องว่างสองช่องห้องว่างสองช่อง password อะไรวะลืมแล้ว
5220
522ฉุง โอ้ยดีนะคู่หมดพอดีโอ้ยดิม
โอ้ยฟิน
เริ่มเป็นงานเริ่มเป็นงานเริ่มเป็นงานเริ่มรู้มาก ขึ้นมารู้มุมรู้แล้ว อย่าให้ได้ไปถึงบ้างล่ะ
เฮ้ยทาลีมา
โอ้ยแม่เจ้าโว้ยทาลีทาลีกติกาเดิมทาลี โอ้ย headshot กระโดดแทงครับพี่น้องมุมนี้มุมนี้ มุมนี้ fantastic
อ้าว
เฮ้ยทาลีทาลี ทาลีเจ้าจะหนีไปใหญ่กัน โอ้น้องน้องน้องจะหนีตายกันทำไม ดิมมี่ ที่ไหนวะที่ไม่เห็นได้ไงตรงไหนเอากลางเหรอ
หรืออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
โอ
แล้วลอ้ยโดดลงมาบูบบูบ <laughs> ตัวพัง
ทาลีจ้า
อุ้ย
โอ้ยตายก็ได้ ตายก็ได้ <laughs> โอ้ถ้าตาย I'm sexy and I know it ทาลีอยู่ไหนจ้า ให้วิ่งไปหาไหมจ้า ไอ้งานระเบิดไม่ทัน
โอ้ย
เดี๋ยววิ่งไปให้ทาลียิงเดียว ดูซิว่าทาลีจะได้ไหม
อื้อหือ
I'm sexy and I know <laughs> เอาฟันศพฟันศพฟันศพเอออยู่งั้นแหละเดี๋ยวไปหาอยู่งั้นแหละเดี๋ยวไปหา อยู่ตรงนั้นแหละจ้า
โอ้ my god
เอ้ยยิงไม่โดนกูมีดแม่งลอยเข้าไป รูเล็กๆแม่งก็ลอยข้ามเข้าไปเนาะ แม่งลอยลอดช่องขาลอยช่องแขนสองลูกโอ้ยบักหำหน่อย เฮ้ย มือไวใจนิ่ง แม็กคิว เป็น ฟินค่ะ ฟินค่ะ
เอา
ทาลีโดนแล้วรอบนี้ทาลีโดนไปเฮ้ย ทาลีโดนไม่ผมไปสองตัวแล้ว
โอ้ว้าว
เอ๊ะ ทาลีอยู่ไหนอ๋อทาลีอยู่ขวาล่าง จะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่เดี๋ยวไปหาไม่ต้องห่วง เจอได้ทุกที่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอ้โห โดนแล้วจ้า
มาแล้วจ้าแทงแม่ง ไอ้จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดระเบิดปาแม่งโอ้ยทาลีได้แล้วทาลีได้แล้ว โอเคครับคำพูดต้องเป็นคำพูดนะครับผมรักษาสัญญาเสมอ
เฮ้ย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 
ดินจ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไม่ยอมไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ยเดินสวนใครวะแทงแม่ง หมวกหลุดซะด้วยนะ บัม โอ้ my god
อืม เฮ้ยเฮ้ย
จะไปไหนจะไปไหน
F8 ไม่ทัน
แย่งอีกจะไปเอาเขาโดนแทงโพะเสียงดังโพะเลยค่ะ
Headshot
Hey sure โอเคครับกติกาพิเศษ เข้า tier 3มาด้วยจ้าเข้าใจมี ดู tier 3ที่ประกาศใน clan นะจ๊ะ โอเคไปสร้างห้องใหม่ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียว นุ่มนวล
อื้อหือ ข้าวอร่อยขึ้นเยอะเลย
ข้าวเหรอคุณเยอะใช่ไหม โอเคครับผม ก็ password 5,000นะครับ อุ้ยบ้าจริงไปบอกเขาทำไมเนี่ย เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน password เดี๋ยวเปลี่ยน password เซิร์ฟ95ห้อง6เซิร์ฟ95ห้อง6ทีมงานที่จะเล่นตามมาก่อนได้เลยครับ นุ่มนวล
อร่อยเลย
ข้าวอร่อยขึ้นเยอะเลยนะ โอเคครับ password นะครับเซิร์ฟ95ห้อง6เซิร์ฟ95ห้อง6 password นะ ฟังดีๆนะครับตั้งใจฟังนะครับบอกเซิร์ฟอีกครั้งครั้งสุดท้ายเซิร์ฟ95ห้อง6 password นะครับ4ครับตัวเดียวครับ password 4
โอ้เย่เงียบกริบเลย
มาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8นะครับจังหวะนี้เต็มไหมเรียบร้อยได้ผู้เข้าแข่งขันครบแล้วนะสำหรับในรอบนี้เราจะเล่นเป็น Downtown เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง เอ้ยเดี๋ยวเอาเป็น3วินแล้วสลับรอบดีกว่าจะได้ไม่นานมาก พร้อมแล้วเริ่มกันเลย
หืมเสียงอะไรแว่วๆวะ
ไอ้ยา ไอ้ยา ปึ๋งเอา
นั่น
แดมอีทกดเลยกดเลยเร็วเร็วเร็วต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไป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  ไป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  ดิมี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เอ้า
ไม่ได้กินอะไรเลยเขาหิว
ดึกแล้วเอาแล้ว
ไม่กินแล้วอยู่แดกไม่เช้าเดี๋ยวค่อยไปหาซุปกิน ลงไปต้มซุปกิน
Okay, let's go.
ไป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  เฮ้ยถังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น่ากลัวน่ากลัว ถังเป็น item ที่อันตรายที่สุดในเกม อยากเข้าก็ต้องมา test นะครับผม ถ้าอยาก test ก็กรอกใบสมัคร ถ้าสมัครมาไม่ผ่านก็อด test ก็มีแค่นั้น ดิมี่ไปก่อนเลยผู้หญิงผู้นำ ให้เกียรติผู้หญิงไปก่อนเลยดีมาก โอ้ my god
บนห้องไม้เต็มเลย
เราอุตส่าห์ให้เกียรติดิมี่ไปก่อน
Bomb has been planted.
ดิมี่ดูอะไรนี่นะดูนะจ๊ะ นี่ดูนะจ๊ะ โอ้โหปลาติดเชี่ยมากเฮ้ย ตายกันหมดเลยอ่ะเฮ้ย แย่มิดไม่เอานะ โอ้ชิบหาย อ้าวเชี่ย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  แย่มิดมาอีกแล้ววะเกลียดตัวไอ้ เกลียดตัว เฮ้ยเกือบ
ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยนะเสร็จแล้ว
สมาธิเป็นสิ่งสำคัญอย่าแตกตื่น เวลาเจอไหนตัวต้อง <laughs>
โอ้เมื่อกี้ไม่แตกตื่นเลย
เวลาเจอต้องเงียบๆเข้าไว้
เมื่อกี้ไม่มีการแตกตื่นใดๆทั้งสิ้นเลย
สมาธิล้วนๆสติมาปัญญาเกิด อย่าสติเตลิดเป็นเด็ดขาด เกมพวกนี้ต้องค่อยๆเล่น ใจเย็นๆช้าๆ นี่มาเร็ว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  เอาเลยครับให้เกียรติผู้หญิงครับเปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนเลยครับผู้หญิงไปก่อนเลยสวยครับ เข้าก่อนเลยดิมี่เข้าก่อนเลยดิมี่เข้าก่อนเลยมามามาไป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 ให้เกียรติผู้หญิงไปไปไป โอ้ยมีพกระเบิดด้วยไม่เล่นพกไม่เล่นพกระเบิดเว้ย
โห โอ้ยอยู่เข้ากลางเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยบนห้องไม้
วางแม่ง เสือก
Bomb has been planted.
ห้องไม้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 อยู่ในห้องไม้
โอ้
ชิบหายแล้วจ้าหลังมา อนุมาน 3GS เขาวางเอครับพี่น้อง เขาอยู่เอครับพี่น้องพี่น้อง มีระเบิดมีไหมปาเข้าไปได้ไหมโอ้ยโอ้ยแตก
Bomb defused.
เน้นเน้นเลยจ้า
Mission failed.
ไม่ต้องไล่ฟันครับไม่มีกติกาพิเศษแล้วฮะ นานๆทีมีกติกาพิเศษพอครับ อยากเข้าต้องเทสคน
เจอคนกับเข้าตาอย่างงี้ค่อยมีใช่ไหม
ใช่ คนที่เข้าตากรรมการก็จะมีโควต้าให้เล็กๆน้อยๆนะฮะ ตอนนี้เราเปิดให้รับ
โอ้ย
ตอนนี้เราเปิดให้สมัครเข้าแคนมาอีกรอบนะฮะคือกรอกใบสมัครมานะครับเพื่อให้พวกผมคัดเลือกทีหนึ่งนะตอนนี้ไปดูที่เพจแคน ลิงก์อยู่ที่เพจแคนนะ
โอ้ย
โอ้ God
ล้ม
damn it โอ้ลูกซองแน่นๆเลยครับ มุมนี้พวกเทสเล่นบ่อย
Bomb has been planted.
เอ้ยคนเดียวนี่หว่าอ๋อ B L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  โอ้ไม่ใช่ L นี่หว่า
Helmet protection.
เฮ้ยจะหนีไปไหนล่ะจ้ามามอบพี่จ้ามอบเจ็บมอบเจ็บเจ็บ
โดดไปตาย
อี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 โอ้โหสาหล่อ
เหลือเจ็ดทำซ่า
ทำซ่าทำเป็นซ่า โฉบหัวแหกเลยครับมุมนี้ไม่มาสักตัว โดนโดน
โอ้ย
คุ้มไหมล่ะคุ้มไหมล่ะ
อื้อหือเต็มเต็มหัวเลยจ้า
เอาล่ะครับ ถึงเวลาชิบหาย ถึงเวลาชิบหายไววอดแล้ว หนีเสือปะตะเข้
ชิบหายจริงๆ
หายค่ะโอ้ เรียบร้อยตัวปิว
โอ้โหเหลือแปด
ตัวปลิว เอาละฮะวินสุดท้ายวินตัดสินกันแล้วสำหรับรอบนี้
All right, let's move out.
ไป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 
ตายแล้ว
เฮ้ยกระสุนมันพุ่งผ่านโชว์มาหัวเมื่อกี้
เสียงซองจากไหนวะ ตายตายยกหมูแน่เฮ้ย โอ้โหเจออีกแล้วชูวิทย์
โอ้ย
โอ้บายลงมาช้าไปนะ
เอา ช้าๆได้พระเล่มงามไม่เคยได้ยินได้ยังไงกันแม่นาง โอ้ยก็เยอะไปนะ บางทีก็เยอะไปนะ ไม่เอานะ เขากลัวนะ เอาละเสร็จข้อ
Bomb has been planted.
เอาละแม่นางนี่ให้ดูมุม test นะฮะเวลาคน test เขาจะเล่นนี่เขาเล่นมุมนี้กันโอ้ เป็นมุมที่สามารถขึ้นมาแล้วโฉบหัวได้ทันที เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตกใจหมดเลย บักฮานี่ ทำเพื่อน เพื่อ
Red team win.
จะพลื้
โอเคครับก็คลิปวิดีโอนี้ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะไปเจอกันต่อแมตช์หน้านะ